ถ้ามีเพลงนะคะ
เพลงมาจากไหนนะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ลูกศิษย์เข้ามาชมรายการฮวงจุ้ยเที่ยงวันวันนี้ไลฟ์สดจากบ้านภูเขาสวัสดีค่ะ
ขอถวายเลยเถอะ
กำลังไลฟ์กำลังไลฟ์
ในรายการฮวงจุ้ยเที่ยงวันวันนี้
วนวนวน
<laughs> วนวน
ครับผม
ให้ชมภาพบรรยากาศนะคะว่า ท่านอาจารย์อยู่ที่บ้านภูเขา แล้วก็พร้อมมากนะคะสำหรับงานในช่วงบ่ายวันนี้ที่จะมีการสวดนพเคราะห์เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้ เดี๋ยวชมไลฟ์กันอีกช่วงหนึ่ง ที่ ไปดูลูกศิษย์นะคะเตรียมพร้อมนะคะกางเต็นท์ แล้วก็ เข้าสู่ช่วง สวดนพเคราะห์
อากาศที่นี่ดีมาก
อากาศดีมาก จากที่ร้อนๆอยู่มีฝนตกลงมา
เมื่อวานไม่ใช่วันนี้
เมื่อวานเมื่อคืนละกันเพราะฉะนั้นเช้าวันนี้อุณหภูมิเนี่ย
ดูดีบรรยากาศเขียวไปหมดเห็นป่ะ
เลยต่ำลงใช่ ให้ดูนะคะ
ฟ้าปิด
สวยมาก
25บ้านใหญ่
ตอนนี้พาลูกศิษย์ทุกคนนะคะเข้าบ้านเสือนะบ้านฮวงจุ้ยบ้านของท่านอาจารย์
ครับ
ที่ถูกตามหลักฮวงจุ้ย 100% มาถวายเพล พระ สงฆ์นะคะที่จะเข้ามา
ชุมมักวัก
ทำพิธีให้พวกเราในวันนี้ด้วย เดี๋ยวให้ดูให้ชมนะคะท่านอาจารย์
เข้ามา
กันให้ชื่นใจ นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตท่านอาจารย์เข้าไปถ่ายในบ้านให้เห็นบรรยากาศ
ได้
ที่จะถวายเพลนะคะ
พระเลี้ยงพระ
เลี้ยงพระ งานในพิธีทั้ง2 วันนะคะลูกศิษย์ที่ ร่วม พิธีก็จะใส่ชุดขาวค่ะ เดี๋ยวเรา นี่ค่ะ รอกันอีกสักครู่นะคะ เมื่อ พระสงฆ์วันนี้เข้ามาฉันเพลที่บ้านอาจารย์กี่รูปคะ10 รูป นะคะ รอถวายเพลกันอยู่นะคะนี่เป็นภัตตาหาร ที่เตรียมถวายสงฆ์ อ่าฮะ FC คอมเมนต์เข้ามาว่ากำลังเดินทางค่ะฝนตกหนักมาจากขอนแก่นแต่ถ้าเข้ามาในเขตบริเวณมวกเหล็กสระบุรีนี้คือไม่มีฝนแล้ว
อธิษฐานอธิษฐาน
อธิษฐานท่านอาจารย์นะคะ ทักว่าลูกศิษย์ที่กำลังเดินทางมาขอให้ราบรื่นนะอธิษฐานให้ทุกอย่าง
ไม่บอก
ไม่มีอุปสรรค
อธิษฐานเวลาอธิษฐานเนี่ย
ค่ะ
บอกเลยว่าจะมาทำบุญใหญ่
อ๋อให้บอกเลยว่าข้าพเจ้าชื่อนั้นนามสกุลนี้ จะมาทำบุญใหญ่ที่บ้านภูเขาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางนะคะครูบาอาจารย์
แน่นอนครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็อยากได้บุญด้วยแหละ
ค่ะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากได้บุญบ้างก็อย่างที่บอกมันก็จะมีเจ้ากรรมนายเวร <laughs> จะขัดขวางอยู่บ้างวันนี้รับรองมาได้อย่างโล่งปลอดโปร่งกันทุกคนแน่นอน
อืม ทัน
ค่ะ รอ เพลง ไทยซะหน่อยเปิดเพลง เพื่อเป็นการ เชิญค่ะเชิญ เดี๋ยวเราจะรอให้ลูกศิษย์ทุกคนนั้นได้ชม บรรยากาศภายใน บ้านเสือนะบ้านฮวงจุ้ยตัวอย่าง 100% จริงๆแล้วท่านอาจารย์ก็อยู่บ้านนี้นะคะ เป็นบ้านที่ อิง ภูเขาตามหลักฮวงจุ้ย60องศาด้านหน้าประจันที่240องศา เดี๋ยวเราหาที่ ตั้ง กล้องรอพระมานะคะ รอนิดนึงฟังเสียงเพลงนะรอกันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ ถวายเพลไปพร้อมๆกัน
เราจะเจอกันตอนงานบุญใช่ไหม นะ ใช่ ก็นี่เดี๋ยวเสร็จงานไปบุรีรัมย์ต่อ ต้องเร่งตะเวนช่วยคน นั่งบนเลย ครับ เที่ยวนี้พระคุณเจ้ามาจากทั่วโลกเลยนะบินกลับมาจากโอ้
ท่านอาจารย์บอกว่า รอบนี้นะคะพระคุณเจ้า บินมาร่วมพิธีกันจาก ทั่วสารทิศนะ สำหรับงานบุญใหญ่นี้
ได้พอโควิดเปิดไง
ค่ะ
ท่านก็ ไปตามสาขาต่างๆที่อยู่ ทั่วโลกอ่ะ
ก็ไปประจำอยู่วัด
ใช่
ประเทศนั้นๆค่ะ ตอนนี้เปิดแล้ว
นะพอ กำหนดจัดงานท่านก็กลับมา
ค่ะ
บางท่านนี่กลับมาแล้วก็มาเลยกลับมาถึงสนามบิน
ก็คือลงเครื่องลงสนามบินแล้วก็ตรงมาที่บ้านภูเขาเลย
มาเลย ใช่
ค่ะ
ล้วนแต่เป็นครูบาอาจารย์ที่แบบ บารมีสูงอะ
ค่ะ
ใครได้มาร่วมก็
ถือว่าเป็นบุญมากๆถ้าได้มาร่วมนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วท่านอาจารย์ก็ประกาศไว้ล่วงหน้า โอ้หลายเดือน จริงๆแล้วอย่างปีก่อนนู้นเราก็ทำในช่วง
ไม่หรอกมันก็จะมีจังหวะเนี่ยเขาก็มาเลือกตั้งเอาวันที่เราทำ
เวลานี้ แล้วตั้งมาที่หลัง
<laughs> ก็นั่นแหละนั่น
ถ้าเรากำหนดไว้ก่อน
คือ
อุปสรรคอย่างหนึ่ง แต่หวังว่าลูกศิษย์ทุกคนส่วนใหญ่ที่มาในงานวันนี้ก็คือไปเลือกตั้งกันเรียบร้อย
ลงเลือกตั้งเพราะเราพูดล่วงหน้าไปแล้วบอกให้ไปลงเลือกตั้งล่วงหน้า
ค่ะ ก็ตั้งแต่เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่แล้วและเรียบร้อย
พวกเรายังทำก่อนเลย
ใช่ค่ะ
ยังทำแล้วเลยนะ
ค่ะ
ไปเห็นว่า ปีหน้าจะไม่ไหวแล้ว
ปีหน้าท่านอาจารย์จะไม่ไหวแล้ว เราต้องรอฟังต่อไปก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอท่านอาจารย์เห็นลูกศิษย์เดือดร้อนเอาแค่ช่วงไหว้ครูเห็นออร่าของลูกศิษย์
ตึบ
ตึบอีกก็อดไม่ได้ที่จะจัดให้อีกอยู่แล้วอะค่ะ
มันต้องใส่ อย่างเงี้ย
<laughs> อาจารย์ที่บอกว่าจะหยุดจะหยุดนี่ ต้องอย่าใจเสียค่ะ
ไม่ ก็บอกแล้วว่าคนที่เหนื่อยคุณหมอเนี่ยดูดิ
ค่ะ
เห็นไหม
มาเต็ม
ไม่เป็นทีละตอนเลย
กำลัง เอา หาที่ท่านเจ้าคุณตัวนึง รายละเอียดเยอะมาก เคลียร์อันนึงเดี๋ยวให้คุณหมออันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคุณหมอค่อยให้ก็ก่อนงานก็ได้
เดี๋ยวหมอหา ถุง
ค่ะ
ไหนครับ
ตรงนี้เลยค่ะพี่ เดี๋ยวต้องเคลียร์บางอย่างออกท่านเจ้าคุณท่านฉันไม่ได้
ไม่ ไอ้พวกซุปเนี่ย
เอาไง
พอถวายเสร็จเดี๋ยวผมตักแบบ
โอเคงั้นเอาข้าวต้มให้ท่านตรงนี้เลย
ดูภัตตาหารที่ถวายในวันนี้นะคะ
ค่ะ
มีตั้งแต่ต้มยำ มีข้าวผัดอะไรคะ อันนี้
ข้าวผัดอย่างโจ
ข้าวผัดหยางโจ
มั่วนะมั่วนะ <laughs> อันนี้มั่วนะ
ไลฟ์อยู่ค่ะคุณ
เอาขอโทษค่ะ
<laughs> ข้าวผัดนะคะ
พี่ต่อนี่มั่วมากนะคะ
ก็คือเอาเป็นประมาณว่า1 2 3 4 5 6 7 8อย่างแหละ นี่ก็มีกระเพาะปลา โอ้ขาหมูFC ก็บอกว่าเลือกล่วงหน้าแล้วครับเนี่ยลูกศิษย์ท่านอาจารย์ส่วนใหญ่เตรียมพร้อมเตรียมตัว ไม่พลาด ทุกกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวเรารอกันอีกสักนิดนึงตอนนี้เวลากี่โมงแล้วคะ รบกวนทีมงานดูให้นิดนึง 11.33 เดี๋ยว พระสงฆ์ต้อง ทยอยเดินทางเข้ามา รับ ภัตตาหารเตรียมฉันเพลแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะลูกศิษย์ท่านอาจารย์หมา FC ที่ชมไลฟ์สดอยู่ใน เวลานี้นะคะในวันนี้วันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคม 2566 รวมถึงวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ 14 พฤษภาคม 2566 ถ้าลูกศิษย์ได้ติดตามชม เพจกันอย่างใกล้ชิดสม่ำเสมอทุกวันก็จะรู้ว่าเราเตรียมจัดงานสวดนพเคราะห์นะคะแล้วก็สวดพานยักษ์นี่มาเป็นระยะเวลาหลายเดือนล่วงหน้าแล้ว นะคะก็ให้ทุกคนที่ จะเข้าพิธีนะคะลงทะเบียนที่ทางรีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขา นะคะเพื่อจับจองที่พักที่เต็มแล้วก็มีสถานที่ไว้ให้กางเต็นท์วันนี้ได้ข่าวมาค่ะว่าลูกศิษย์หลายๆคนบอกว่า ชำนาญแล้วจากการเตรียมตัวแล้วก็เตรียมพร้อมมากเพราะว่าปีที่แล้วนะก็ต้องเตรียมตัวแบบนี้เช่นกันลูกศิษย์ส่วนใหญ่นะคะก็จะรู้ว่าการที่มา ทำบุญใหญ่ นะคะที่บ้านภูเขาเนี่ยต้องเตรียมตัวอย่างไรโดยเฉพาะจะต้องมีพื้นที่กางเต็นท์นะคะเราจัดงานบุญที่นี่กันนะ1 ปีมีหลายหนมาก เพราะฉะนั้นใครที่ชมรายการอยู่ถ้าวันนี้ไม่มีโอกาสได้มาก็แนะนำว่าลองติดตามเรื่อยๆเราจะมีงานบุญใหญ่ๆอย่างเงี้ยให้ร่วมปีหนึ่งเนี่ยอีกหลายครั้งแต่งานบุญต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรนั้นนะคะก็ ให้ติดตาม แต่ที่ทำกันอยู่ อย่างสม่ำเสมอก็จะเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยสัญจรนะการให้ความรู้หรือกระทั่งการเข้าเรียนที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยอาจารย์หมาในทุกเสาร์ ที่2และเสาร์ที่4ของแต่ละเดือนก็เช่นกันนะคะให้ทุกคนติดตาม ชมประกาศจากเพจฮวงจุ้ยเนี่ยแหละค่ะ Reality ไลฟ์สุดทุกวัน ยังจะมีรายการที่ท่านอาจารย์วิเคราะห์ฮวงจุ้ยนะไปตรวจงานให้กับลูกศิษย์ แล้วก็อนุญาตให้นำมาสอน เป็นรายการฮวงจุ้ยรับอรุณยันเช้าซึ่งขอบอกไว้ก่อนว่าเป็นเรื่องของวิชาฮวงจุ้ยที่เข้มข้นมากท่านอาจารย์นำมาช่วยลูกศิษย์ทุกบ้าน ให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นะเพราะฉะนั้นคือ คำวิเคราะห์ของท่านอาจารย์เนี่ยคือเลือกเฟ้นแล้วนะคะเพื่อให้ชีวิตลูกศิษย์นะมีดวงชะตาที่ดีขึ้น รายการ ตอนนี้นะคะช่วงเวลาปกติเราก็จะเป็นรายการฮวงจุ้ยเที่ยงวันนะก็จะพบ3คน3ประสานที่นำความรู้พื้นฐาน หรือสิ่งที่พบเห็นตามประสบการณ์นะนำมาบอกเล่า สู่กันฟังนะว่าอะไรเป็นฮวงจุ้ยที่ถูกอะไรเป็นฮวงจุ้ยที่
ร้อน
ผิดมันจะส่งผลเสียอย่างไรนะคะ ปิดท้ายในทุกๆวันก็จะเป็น อาจารย์หม่า Worldwide คำว่าอาจารย์หม่า Worldwide เนี่ยเราได้คุยกัน เป็นที่เรียบร้อยว่าที่จะใช้ชื่อนี้เพราะว่าท่านอาจารย์เนี่ยเป็น ผู้ที่ลูกศิษย์ทุกคนทั่วโลกรู้จักจึงมีความ worldwide มาก
ลูกใคร
เพราะฉะนั้นคือก็จะมีคำกล่าวคำบอกเล่า จากทั้งลูกศิษย์เองทั้งจากประสบการณ์ นั่นคือลูกสาวของคุณแตงนะคะอ้าวทุกคนใครที่ ชมรายการอยู่ตรงนี้นะเห็นคุณแตง หน้าใสๆแบบนี้เขาเป็นพ่อลูกอ่อน ผมจะตั้งไปไหนลูก <laughs>
ติดมือลูกนะ
เป็นลูกสาวนะคะ
ผิดมือเพิ่งรู้ตัว
เป็นผลิตผลรวมของทีมงานนะคะ เราเคยแซวกันนะคะว่าชื่อของพวกเราแต่ละคนวนๆกันอยู่นะในครอบครัวทีมงาน
เฮ้ยเหมื อนหนังอะไร พระเอกหนังการ์ตูนเลยอ่ะ
พระเอกหนังการ์ตูนที่เป็นไซย่าใช่ไหมคะ
ไม่เนี่ยหนังฝรั่งอ่ะ
โมคุณ
ไอ้ที่ไม่ไอ้ที่มันมีหมาเป็นเพื่อน
อ๋อมีหมาเป็นเพื่อน
ที่มันมีหมาเป็นเพื่อนเรื่องอะไรคะท่านอาจารย์ดูเรื่องอะไร
ผมทรงนี้ไง
เอาแตงคิดสิ
เป็นหนังการ์ตูนไง
จอห์นวิกมีหมาเป็นเพื่อน อาจารย์รู้เรื่องของอาจารย์อยู่คนเดียวซึ่งสมัยการ์ตูนของอาจารย์อาจจะเป็นเมื่อพันปีที่แล้ว นะคะทุกคนคิดไม่ออก
บุลลี่นะบุลลี่
อาจารย์อยู่มานานแล้วอาจารย์
ยิ้มสิยิ้มยิ้มยิ้ม
ต้อง เน้น ยิ้ม
เดี๋ยวเบะเดี๋ยวยิ้ม
โอ้
ยังงงอยู่
ไลฟ์อยู่แอดมินก็ลืม มันเขี้ยว
จะเอาไงแน่นะ
ชื่ออะไรนะคะลูกสาวชื่อคุณนัทนะคะมีพี่นัทเจอนัทจ่า
ยิ้มลูกยิ้มยิ้มเข้าไว้ยิ้มเข้าไว้
นัทจ่านะคะเป็นคุณลุงนะคะคุณแตงนะชื่อจริงเขาชื่อคุณนัทดนัยนะคะ
ทั้งยิ้มทั้งเตะ
นามสกุลศรีคุ้มวงนะคะส่วนพี่รอนเนี่ยเขาชื่อคุณนักครินทร์นามสกุลศรีคุ้มส่วนคุณตาโตนามสกุลอ่อนวงรวมมาเป็นศรีคุ้มวงนามสกุลคุณแตง
สรุปแล้วญาติกันใช่ไหม
อ่ะฮะจริงไหมคะเนี่ยคุณนักครินทร์ศรีคุ้ม
นามสกุลสีคุ้ม
คุณ ธนวัฒน์หรือคุณนัทนะคะ
ธนพัฒน์
ธนพัฒน์ธนพัฒน์คุณแตงชื่อนัทดนัยคุณตาโตนามสกุลอ่อนวงคุณแตงเลยนามสกุลศรีคุ้มวง
นัทดนัย
เกี่ยวไหมเนี่ย
วน ลูกสาวชื่อนัทตามคุณลุงนัท
ชื่อเล่นชื่อนัท
ชื่อเล่นชื่อนัท
ชื่อจริงชื่อทัชชัด
เดี๋ยวชัด
ทะชัด
ชะชัดนั่นไงไออะไรที่เราชอบบอกมันสะกดยากๆเนี่ยมันเอามานะคะทุกคน
พระอาจารย์คณาพลตั้งให้ พระอาจารย์คณาพลตั้งให้
มองอาจารย์นะตอนนี้เริ่มมองและเริ่มคุ้นแล้ว โอเค
การ์ตูนตินตินมี FC น้องเบิร์ดทักมาว่าการ์ตูนตินตินผจญ
เต้นนะ
เหมือนไหม
ภัยใช่ไหมครับ
เหมือน
เฮ้ยคนนี้ก็เกิดมาเมื่อพันปีนะการ์ตูนเรื่องนี้
เปลี่ยนชื่อไหมลูกติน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 ไหมคะ
การ์ตูนตินตินอ๋อ
โอ้ย
อย่างนี้นี่เอง
นี่คนนี้เขาตินติน
ตินติน
แต่ของเองอะตีตีน
โดน แหม นะคะเมื่อกี้มีการเซ็นเซอร์นะจุดๆๆนิดนึงนะคะวันนี้ พระคุณเจ้าเดินทางมา
เจ้าค่ะ
ที่ภายในบ้านภูเขาแล้ว
ไม่เจอคนจริง
เจ้าค่ะ หลังจากเห็นของใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่
เห็นฝีมือการออกแบบ
โอ้ละเอียด
เคยครับ ครับเวลาไปตรวจงานเขาก็ไป
นี่ครับ
เคยเข้าไปครับเคยเข้าไป
ครับผม
อ๋อครับ
โต๊ะละ5 ลูกครับ
ภายในบ้านใหญ่ที่ทุกคนกำลังได้ชมไลฟ์สดอยู่ในเวลานี้นะคะก็คือบ้าน ที่ท่านอาจารย์อยู่อาศัยค่ะเป็นบ้าน ตัวแทน แห่งความมั่นคงนะคะเรียกว่าบ้านเสือ ในบางครั้งนะคะที่มีฮวงจุ้ยสัญจรเราก็จะเปิดให้ ลูกศิษย์ที่มาฮวงจุ้ยสัญจรได้เข้ามาชมบรรยากาศแล้วก็การจัดบ้านนะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ย360 องศา ก็อยู่บนพื้นฐานตามหลักของฮวงจุ้ย 100% ในอดีตแรกๆที่เริ่ม เปิดพักที่บ้านนี้ที่ท่านอาจารย์อยู่นะคะก็จะมี โอกาสให้โอกาสสำหรับลูกศิษย์ที่มาจากต่างประเทศค่ะได้เข้ามา ทานอาหารภายในบ้านนี้ด้วยเนื่องจากท่านอาจารย์แจ้งไว้ว่าถ้าลูกศิษย์ที่มาจากต่างประเทศเนี่ยเขาเดินทางมาไกลนะคะนานๆมาทีก็อยากให้ มาได้รับการต้อนรับ อย่างอบอุ่นนะคะจากครูบาอาจารย์ ที่อยู่เมืองไทย เพราะฉะนั้นเราเองลูกศิษย์ที่อยู่ในไทยเองอยู่แล้วก็ถือว่าโชคดีมากเพียงแค่เดินทางมาที่นี่นะคะซึ่งก็จะมีงานจัดให้ร่วมกิจกรรมกันอย่างสม่ำเสมอ ท่านอาจารย์ประเพณ
นี่ไปหนีไปอยู่อเมริกากี่เดือนเนี่ย
ถวายภัตตาหาร แด่ พระคุณเจ้าทั้ง10 รูป
ครับ
ก็ร้อนกัน
เดี๋ยวรับก่อน
อ๋อ
ที่กดน้ำมันหน่อยเอาไปรู้หมดหรือยังเหลือนี่ไหม
เดี๋ยวเรารอรับพรไปพร้อมกันนะคะกรวดน้ำไปพร้อมกัน ก่อนที่จะตัดรายการไปเราไปเจอกันอีกที ช่วงภาคบ่าย
มานั่งด้านนู้นก็ได้ทีมเข้าเคล็ด
มาทีมเข้ามาดิ มารับพรเร็วเร็วเร็ว
ก่อนเดี๋ยวค่อยเดิน
เร็วเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน อาจารย์เรียกแล้ว
มานั่ง
ยะถาวาริวะหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพิ
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวั ฑันติอายุวันโนสุขัง พลัง
อายุวั
โก ธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวานวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยเสธิตนังลาภังโสทิภะยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
รายการฮวงจุ้ยเที่ยงวันวันนี้ก็อิ่มอกอิ่มใจนะคะลูกศิษย์ทุกคนได้ร่วมถวายภัตตาหารเพลนะแด่พระคุณเจ้าทั้ง10รูปแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเรามาตามชมไลฟ์สดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับพิธีการสวดนพเคราะห์แล้วพบกันสวัสดีค่ะ